พ่อผมเขาจะเปลี่ยนธุรกิจใหม่เป็นธุรกิจสมุนไพรเนี่ยเขาก็กลับไปที่บ้านเกิดนะครับแล้วก็ไปศึกษาเรื่องของสมุนไพรจากคุณตานะครับแล้วเนื่องจากว่ากฎหมายอะไรต่างๆได้เปลี่ยนแปลงไปทำให้พ่อผมต้องมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ Personal Care ยาสีฟันสมุนไพรเนี่ยจะเป็นแคตตาล็อกที่เติบโตดีที่สุดยอดขายเราปีละ 1,500 ล้าน 38 ล้านหลอดต่อปี น้องชายผมเนี่ยก็เรียนจบพ่อก็เลยส่งไปให้ไปศึกษาภาษาจีนอยู่ที่เซี่ยงไฮ้น้องชายผมก็ไปศึกษารวมถึงไปติดต่อการค้าที่จะเอายาสีฟันไปขายประมาณ 10-20 ปีที่แล้ว ก็ลุ่มๆดอนๆคำซ้ายคำขวาหาช่องทางไปจนปัจจุบันนี้ก็มาประสบความสำเร็จที่เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปนี่เอง ถ้าเราของดีจริงอ่ะ ทองแท้ไม่กลัวไฟของจริงของแท้ไม่กลัวการพิสูจน์ออกมาเลยไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะเฟลไม่เฟลนะ